สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong วันนี้ผมจะมาพูดถึงการกินแบบที่เรียกว่าคาร์นิวอร์ ผมจะมาอธิบายว่าคนที่ทำตรงข้ามกับวีแกนเลย คือวีแกนกินแต่ผลิตภัณฑ์จากพืชเท่านั้น ไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลย ขณะที่คาร์นิวอร์หรือนักล่าเนี่ย คนพวกนี้จะกินแต่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่านั้น ไม่กินผลิตภัณฑ์จากพืชเลย ก็คืออะไรที่วีแกนกินเขาจะไม่กินเด็ดขาด เขาก็จะกินเครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ ชีส นม เนย โยเกิร์ตคีเฟอร์ ทุกอย่างที่เขากินจะต้องมาจากสัตว์เท่านั้น ห้ามมาจากพืชเด็ดขาด และมันแปลกตรงที่ว่าคนพวกนี้กลับมีสุขภาพดีกว่าพวกวีแกนซะอีก มันเกิดอะไรขึ้น และโดยเฉพาะคนที่ต้องการลดความอ้วนอย่างรวดเร็วเนี่ย และหลงผิดไปกินพืชเยอะๆ แต่ไม่กินเนื้อสัตว์ พวกนี้ลดความอ้วนไม่ได้ ยกเว้นทำ IF อย่างที่ผมแนะนำ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากทำ IF หรือทำ IF ไม่ได้ เพราะทนหิวไม่ได้ ก็มีอีกทางเลือกหนึ่ง ก็คือกินแต่สัตว์ไม่กินพืช ทีนี้น้ำหนักคุณลงอย่างรวดเร็ว เหมือนกับคนทำ IF โดยที่คุณไม่ต้องหิว และโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน คุณอยากให้เบาหวานหายเด็ดขาด คุณทำตรงข้ามกับที่หมอแนะนำ ก็คือหมอเขาอยากให้คุณกินผักเยอะๆ กินเนื้อน้อยๆ คุณลองสิ คุณเชื่อหมอมา 20 ปีเบาหวานมันไม่หาย เชื่อผมสักครั้งหนึ่ง กินเนื้อสัตว์เยอะๆ แล้วคุณจะต้องลดยาเบาหวาน ภายในเวลาไม่กี่วัน มิฉะนั้นแล้วน้ำตาลในเลือดของคุณจะต่ำเกินไป ความดันของคุณก็จะต่ำลงไปด้วย ถ้าคุณไม่ลดยา หมายความว่ายิ่งคุณลดยามากเท่าไหร่ อาการเบาหวานของคุณนั้นก็หายไปมากเท่านั้น และอย่าลืมคลิปหน้าจะเป็นความรู้ที่คุณไม่รู้มาก่อน โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่ความรู้ทางการแพทย์นั้นยังจำกัดอยู่ที่สิ่งที่อาจารย์หมอบอก ไม่ได้เป็นความรู้ที่มาจาก journal แพทย์ในปีปัจจุบัน สำหรับช่อง Loy Academy เรามีเว็บไซต์ loyacademy.com ซึ่งในขณะนี้มีการพัฒนามาเรื่อยๆ ในปัจจุบันก็มีของเล่นทางคณิตศาสตร์ให้ไปลองเล่น เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนเยาวชนหรือผู้ที่สนใจใฝ่หาความรู้เนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้ และนอกจากนี้ยังมีแอปด้วย คุณสามารถโหลดแอป Loy Academy จาก Android หรือจาก iOS ก็ได้ และฟรีไม่เสียสตางค์เพราะว่ามีผู้ให้การสนับสนุน และผู้ที่ให้การสนับสนุนนั้นก็คือคนที่กดปุ่มจอย เวลาที่เขาคอมเมนต์เนี่ยจะมีสัญลักษณ์สีเหลืองอยู่ที่ท้ายชื่อเขา ลองสังเกตดูให้ดี คนพวกนี้แหละคือพวกที่ให้การสนับสนุนช่อง Loy Academy และผมจะเห็นคอมเมนต์ของเขาก่อน ถ้าเกิดเขามีคำถามผมก็จะตอบคำถามเหล่านี้ และคุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอยชำระค่าสมาชิก สำหรับสายวีแกน สุขภาพดีที่ว่านี้ยังไม่ใช่ที่สุด เป็นการเปรียบเทียบระหว่างคนไทยโดยเฉลี่ย ซึ่งสุขภาพไม่ดีกับวีแกนที่มีสุขภาพดีกว่า เอาละสำหรับสายสุขภาพนั้นเขาบอกว่าเนื้อสัตว์เป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรกิน แล้วก็มีความเข้าใจผิดมาหลายสิบปี ว่าเนื้อสัตว์เป็นสาเหตุของโรคตับ ไต หัวใจ มะเร็ง และโรคอ้วน และคนที่เข้าใจผิดเหล่านี้ก็แนะนำว่าให้กินผลิตภัณฑ์จากพืช มันก็เลยเป็นที่มาของกลุ่มวีแกน แต่ความเข้าใจที่ถูกต้องจากงานวิจัยล่าสุดก็คือ ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ต่างหากที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ตับ ไต โรคอ้วน และก็มีดราม่าเกี่ยวกับโรคของมะเร็ง ว่าคนที่เป็นมะเร็งนั้นไม่ควรกินเนื้อสัตว์ แต่งานวิจัยล่าสุดพบว่าคนที่เป็นมะเร็งไม่ควรกินโปรตีนต่างหาก ไม่ใช่ไม่กินเนื้อสัตว์ หมายความว่าถั่วคุณก็ไม่ควรกินหรือจำกัดปริมาณที่กิน และจะให้ดีสุดจะต้องทำ prolonged fasting ก็คืออดเลย มีอยู่คนหนึ่งเขาอด 21 วัน และปรากฏว่ามะเร็งหาย โดยที่เขาไม่กินยาอะไรทั้งนั้น ไม่ทำคีโมด้วย การอดทำให้ร่างกายมันจะต้องไปหาอาหารที่มีอยู่ และอาหารที่โอชะที่สุดของมันเป็นสิ่งที่มันต้องกินก่อนก็คือเซลล์มะเร็ง ในขณะนี้ก็มีการอดในลักษณะที่ว่าหลอกอด mimicking fasting ก็คือเป็นการหลอกร่างกายว่าอด แต่จริงๆแล้วไม่ได้อด เป็นการกินน้อยๆ เป็นการกินแค่1ใน3เท่านั้น โดยเฉพาะน้ำตาลและแป้งแปรรูปเนี่ยให้เป็นศูนย์เลย คือไม่เอาเข้าปากเลย หลักๆก็จะเป็นไขมันและเส้นใยจากพืช มีโปรตีนนิดหน่อยเท่านั้นเอง เนื่องจากโปรตีนจากสัตว์นั้นเปอร์เซ็นต์ในน้ำหนักที่เท่ากันนั้น พืชมันให้โปรตีนน้อยกว่า และที่สำคัญที่สุดก็คือเขากินวันละ1มื้อเป็นเวลา 5 วัน ทุกๆ 1 เดือน เดี๋ยวรายละเอียดนั้นผมจะมาอธิบายในคลิปสักคลิปหนึ่ง วิธีรักษาตนเองของคนที่เป็นมะเร็ง ควบคู่ไปกับการรักษาในโรงพยาบาลนั้นเขาทำยังไง และมันได้ผลดีมาก ดีอย่างชนิดที่วงการแพทย์ตะลึง เพราะฉะนั้น เรื่องของมะเร็งเนี่ยคุณต้องแยกให้ออกระหว่างการป้องกันมะเร็งกับการรักษามะเร็ง การป้องกันมะเร็งคุณจะต้องกินโปรตีนให้ถึง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นมะเร็งแล้วมันกลับกัน คุณจะต้องจำกัดโปรตีน และไม่ใช่จำกัดโปรตีนจากเนื้อสัตว์แบบที่เคยเข้าใจ จะต้องจำกัดแม้กระทั่งเป็นโปรตีนจากพืช จากถั่วที่เรียกว่า nuts และ beans เพราะฉะนั้นคนที่กินแบบคาร์นิวอร์หรือกินแต่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์อย่างเดียว ผมไม่ได้หมายความว่ากินแต่เนื้อสัตว์นะครับ คนพวกนี้เขากินเครื่องในสัตว์ สมดุลกับการกินเนื้อสัตว์ กินผลิตภัณฑ์จากนมที่หมักแล้ว รวมถึงการกินอาหารทะเลด้วย ก็ถือว่าเป็นเนื้อสัตว์เหมือนกัน ไม่ใช่วันๆเอาแต่กินอกไก่ แล้วไม่กินอย่างอื่น ไอ้นี่ไม่ใช่คาร์นิวอร์จริง คนที่จะเป็นคาร์นิวอร์คุณจะต้องไม่เป็นมะเร็ง ถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้วคุณจะมากินแบบคาร์นิวอร์ไม่ได้ เพราะโปรตีนมันสูง ขณะที่การกินแบบคาร์นิวอร์ที่ถูกต้องกลับป้องกันโรคมะเร็งด้วย และมีคนถามกันมากเรื่องอาหารเสริมย้อนวัย และแนะนำให้ซื้อเป็นชุด เพราะว่าคุณจะได้ลด 20% ถ้าเกิดคุณใช้โค้ด Loy Academy คุณก็ได้ลดลงไปอีก 10% และถามกันมากถึงยาย้อนวัยว่ามันมีด้วยเหรอ ไอตัวแรกผมเองก็กิน ก็คือเมทฟอร์มิน 500 มิลลิกรัม ซื้อได้จากร้านขายยาที่เขาขายส่ง ส่วนไอยาคือไซโรลิมัส ไอเนี่ยแพงมากๆ เป็นยาควบคุมหาซื้อยาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้จริงๆ ก็ลองหลังไมค์มาถาม และสิ่งที่มันทำให้เกิดโรคที่ผมพูดมาเนี่ย อันดับหนึ่งเลยถ้าให้ผมฟันธงก็คือน้ำมันจากธัญพืช น้ำมันที่ถูกที่สุดก็คือน้ำมันปาล์ม และไอเนี่ยโตดี แล้วผมรับประกันได้เลยว่าคุณไปกินอาหารสำเร็จเนี่ยนะ เขาใช้น้ำมันปาล์ม ราคามันถูกที่สุด น้ำมันที่เลวนั้นรวมถึงน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวด้วย คาโนล่าออยล์ก็เลวเช่นกัน สาเหตุอันดับสองก็คือของทอด ของผัดไฟแรง ที่พวกกินเจนิยมกินในขณะเนี้ย คือสาเหตุของโรคหัวใจเลย ตามด้วยแป้งน้ำตาล การกินอาหารจุกจิก ไม่เป็นเวลาไม่เป็นมื้อ และนี่คือสาเหตุของเบาหวาน และโรคเบาหวานโรคหัวใจนั้นมันเชื่อมโยงกัน และเชื่อมโยงไปถึงโรคตับโรคไตโรคมะเร็งด้วย อีกอันหนึ่งที่มีความเข้าใจผิดก็คือเรื่องไขมันสัตว์ บอกว่าไขมันสัตว์เนี่ยเป็นต้นเหตุของโรคหัวใจ เพราะว่ามันไปเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลและทำให้อ้วน ความเข้าใจที่ถูกก็คือ total cholesterol หรือไขมันรวมเนี่ยที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลรวม ไม่สัมพันธ์กับอัตราการเกิดโรคหัวใจเลย แม้แต่ไอตัวที่เขาบอกว่าเลวที่เรียกว่า LDL มันก็ไม่สัมพันธ์โดยตรง ผมอยากให้คุณดูคลิป episode 14 ของชุดสุขภาพในช่องนี้ นอกจากนี้ไขมันสัตว์มันทำให้คุณผอม แล้วคุณเชื่อผมเหอะ คุณลองกินไขมันสัตว์ ลองกินเนื้อสัตว์เยอะๆเลย พืชไม่ต้องกินเนี่ย หรือกินให้น้อยที่สุด รับรองได้เลยว่าน้ำหนักของคุณลดลงอย่างรวดเร็ว มีความเข้าใจผิดอีกอันนึงก็คือไขมันอิ่มตัวกับไม่อิ่มตัว และผมต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือสิ่งที่มันเลวเนี่ยก็คือน้ำมันจากธัญพืชทั้งหมด น้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวที่มีขายในประเทศไทย เพราะพวกนี้มันมีโอเมก้า6สูง แล้วน้ำมันพวกนี้มันออกซิเดชันมาหมดแล้ว โดนแสงมันก็ออกซิเดตแล้ว มันเป็นสาเหตุของการอักเสบในหลอดเลือด แม้ว่ามันไม่ได้เพิ่มคอเลสเตอรอล แต่ว่าไอการอักเสบที่ว่านี้มันทำให้ LDL จะต้องไปอุด LDL นั้นทำหน้าที่เป็นรถพยาบาลฉุกเฉิน ถ้ามันเห็นการอักเสบมันต้องเข้าไปอุด แต่ถ้ามันไม่มีการอักเสบมันจะเข้าไปอุดไหม มันก็ไม่อุด พอไม่อุดมันก็ไม่ตัน ถ้าคุณได้ยินเสียงไซเรนบ่อยๆ ในเมืองที่คุณอยู่ รถไซเรนนั้นไม่ใช่สาเหตุของอุบัติเหตุ สาเหตุก็คือรถมันชนกัน หรือมีอุบัติเหตุ หรือมีอุบัติภัยเกิดขึ้นในเมือง รถไซเรนมันถึงวิ่งไป ถ้ามันมีอุบัติเหตุแล้วรถไซเรนไม่วิ่ง อันนี้ยุ่งเลย LDL นั้นมันทำหน้าที่เป็นรถพยาบาลฉุกเฉิน มันไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณตาย มันช่วยชะลอไม่ให้คุณตายในวันนี้ ยืดไปเรื่อยๆ ไปตายในอีกปีข้างหน้าหรือ2ปี3ปีข้างหน้า ขณะที่ไขมันอิ่มตัว โดยเฉพาะไขมันสัตว์ น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว ดีเลิศก็คือน้ำมันมะกอก น้ำมันงา ไม่มีโอเมก้า6 และการที่มันเป็นไขมันอิ่มตัวนั้น มันไม่ทำปฏิกิริยาแล้ว มันไม่ใช้มันก็ออกจากร่างกาย มันไม่สะสม และสาเหตุของความอ้วนนั้นไม่ได้มาจากไขมัน ไม่ว่าไขมันพืชไขมันสัตว์ แต่ว่ามันมาจากแป้งและน้ำตาล
เหมือนในคลิปเลย
ใช่
ครับผมแต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
อาหารที่ต้านอนุมูลอิสระและคุณควรจะกินทุกวัน ผมก็ให้สูตรไว้แล้ว และสอนวิธีทำให้ด้วย แต่ถ้าขี้เกียจคุณก็ซื้อตามเบอร์โทรศัพท์ไลน์ที่แนบ วิตามินรวมที่ผมกินประจำนั้น ผมก็บอกหลายครั้งว่าผมกินของ แอมเวย์ และผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจาก แอมเวย์ และถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ คุณก็สามารถสมัครตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ พูดถึงลำดับการกินที่ทำให้ไม่เป็นโรคเนี่ยผมเรียงลำดับอย่างนี้ให้คุณเห็นภาพง่ายๆไอ้ที่เลวที่สุดก็คือคุณกินอาหารตลาดแบบที่คนไทยกินในขณะนี้แบบที่เจอร้านสะดวกซื้อก็เข้าไปแล้วก็ไปหยิบออกมาแล้วก็เอามากินเนี่ยไอ้นั่นเป็นสไตล์การกินที่เลวที่สุดและผมถือว่าการกินของวีแกนนั้นก็ถือว่าเลวพอสมควร ก็คือเขาขาดวิตามิน B12 วิตามิน D3 และแร่ธาตุอื่นๆไอ้ที่พอใช้ได้ก็คือมังสวิรัติเพราะว่าเขายังกินไข่กินนมที่ผ่านการหมักได้เช่นโยเกิร์ตคีเฟอร์ชีสเนยกีและมันน่าแปลกใจที่การกินเนื้อสัตว์อย่างเดียวนั้นมันดีกว่าการกินวีแกนซะอีกหมายความว่าสิ่งที่วีแกนกินพวกคาร์นิวอร์หรือพวกที่กินแบบนักล่าจะไม่กินเด็ดขาดเขาจะกินตรงข้ามเลยเขาจะกินสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์เท่านั้นเขาจะไม่กินในสิ่งที่วีแกนกินเลยตรงกันข้ามกันเลย และมันแปลกนะพวกที่เป็นคาร์นิวอร์เนี่ยสุขภาพดีและคุณสามารถเป็นคาร์นิวอร์ได้ถ้าเกิดคุณชอบกินเครื่องในสัตว์ไม่ใช่สักแต่ว่ากินแต่เนื้อนะคุณต้องกินให้เหมือนเสือเวลาเสือสิงโตมันล่าเหยื่อได้เนี่ยมันไม่ได้กินเนื้อก่อนมันกินตับไตไส้พุงก่อนถ้าคุณอยากจะเป็นคาร์นิวอร์คุณจะต้องกินให้ได้แบบมัน ไม่ใช่เลือกกินแต่อกไก่เอาอกไก่มาปั่นกินแต่เนื้อที่เป็นขาวๆเนื้อแดงก็ไม่กินตับหัวใจไตกระดูกติดมันเอ็นไม่กินเลย ไอ้แบบเนี้ยคุณไม่ใช่นักล่า คุณจะไม่มีสุขภาพดีแบบเสือแบบนักล่า คุณได้แค่โชว์กล้ามให้สวยๆเท่านั้นเอง เหมือนกับว่าคุณเป็นนักทำลายทรัพยากรธรรมชาติเป็นพวกกินทิ้งกินขว้าง ไอ้การกินสัตว์ทั้งตัวนั้นมันมีประโยชน์ มันมีความสมดุลของสารอาหารมากกว่าการเลือกกินส่วนใดส่วนหนึ่ง และถ้าเกิดคุณสนใจอยากสนับสนุนช่องนี้ก็สามารถซื้อเสื้อโปโลเนื้อผ้าดีมากข้างนอกเป็นลายฉลุแต่ข้างในนิ่มเหมือนผ้าฝ้ายเหมือนเสื้อราคาแพงตัวหนึ่ง 2-3 พันบาทสกรีนก็เป็นแบบทนทานไม่หลุดลอกง่ายมีทั้งแบบยูนิเซ็กที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายและแบบผู้หญิงโดยเฉพาะมีสีขาวและสีเทาอ่อนให้เลือกแล้วก็มีไซส์ตามที่เห็นบนสไลด์มีเสื้อยืดคอกลมมีสีฟ้าสีเดียวและมีสกรีนทั้งหน้าและหลัง และเนื้อสัตว์สมัยเนี้ยเวลาคุณไปซื้ออย่างเช่นคุณซื้อไก่ทั้งตัวคุณไม่ได้ไก่ทั้งตัวคุณไม่ได้เครื่องในมันคุณไม่ได้คอไม่ได้หัวมันด้วยซ้ำ และไก่ยุคนี้ มันถูกแปลงลักษณะของมันให้มีกล้ามเนื้อเป็นพิเศษให้มีเนื้อมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันมีแต่กล้ามเนื้อหนัง แล้วก็เอ็นนิดหน่อย มันไม่มีส่วนที่มีประโยชน์ที่สุด มันไม่ใช่ไก่หรือนกสมัยก่อนที่มีส่วนของเครื่องในเยอะมาก และสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วนให้เร็วที่สุด ผมแนะนำให้คุณกินตรงข้ามกับวีแกน คุณอาจจะไม่เคยได้ยินคำพูดนี้มาก่อน ก็คืออย่ากินพืชเลย ให้กินเนื้อสัตว์เยอะๆ โดยเฉพาะเครื่องในสัตว์ ไข่ต้ม โยเกิร์ต ชีส ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิด ไม่กินผลิตภัณฑ์จากพืชเลย น้ำหนักคุณจะลงไปอย่างรวดเร็ว มันเป็นคีโตแบบหนึ่ง แต่ว่าเป็นซุปเปอร์คีโตเลย เป็นคีโตแบบสุดๆ น้ำหนักคุณจะลงเร็วมาก และโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวาน ถ้าเกิดคุณอยากให้หายเบาหวานเร็วๆ อย่ากินพืชเลย เน้นเนื้อสัตว์และไขมันจากสัตว์ แต่สิ่งเหล่านี้คุณควรจะทำในระยะเวลาพอประมาณ หลังจากที่โรคที่คุณเป็นอยู่หายแล้ว หลังจากที่คุณลดน้ำหนักได้เต็มที่แล้ว คุณควรกลับมากินพืชแบบสมดุล ก็คือคุณอาจจะแข็งแรงสุขภาพดีไปถึงอายุ 90 เลย แต่ถ้าเกิดคุณอยากอายุยืนไปกว่า 90 ที่นี้มันตรงกันข้ามละ คุณจะต้องกินพืชให้เยอะและกินสัตว์ให้น้อย เรียกว่ากินพืช 90% เป็นขั้นต่ำ และกินสัตว์นั้นคุณจะต้องเลือกกินด้วย คุณต้องเน้นกินไข่ กินเครื่องใน กินอาหารทะเล และถามว่าไอ้แบบที่ดีที่สุดเป็นยังไง คำตอบก็คือผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าแบบไหนมันดีที่สุด แต่ผมรู้ว่าไอ้แบบที่มันดีกว่าในขณะนี้มันคือการกินแบบผสม โดยที่เน้นพืชเป็นหลัก เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม แม้ว่าไม่กดปุ่มจอยก็ไม่เป็นไร ขอแค่กด subscribe ก็ดีใจแล้ว ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ และถ้าเกิดคุณสนใจคำออกเสียงที่ถูกต้อง โดยเฉพาะสำหรับคนไทยเนี่ย ก็สามารถเปิดจากหนังสือ Dictionary อังกฤษไทยที่ผมเขียนเอาไว้ 20 กว่าปีก่อน เป็นหนังสือที่ขายดีมากแห่งยุค แต่หนังสือเหล่านี้ไม่มีพิมพ์จำหน่ายอีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นหนังสือสะสมเก่าเก็บ และเหลือที่มันค้างสต็อกอยู่เนี่ยไม่กี่เล่ม ในเมื่อไม่มีการพิมพ์ต่อแล้ว ก็หมายความว่าหมดแล้วหมดเลย